สวัสดีจ้า สวัสดีเกือบจะบ่าย เดี๋ยววันนี้พี่ชื่นจะแกงยอดมะพร้าว เอาไว้กิน แล้วก็จะมีแฟง แฟงอ่อนๆเลยนะคะเนี่ย แฟงอ่อนๆแต่ว่ายอดมะพร้าวกับแฟงนี้พี่ชื่นลวกก่อน เพราะวันนี้จะกินกรอบๆเนาะ เขาจะได้สุกพร้อมกัน แล้วก็จะมีมะเขือพวง แกงไก่ แกงไก่ แกงเครื่องในไก่ ใส่แฟง แฟงหรือฟักนะคะ เดี๋ยวพี่ชื่นเคลียร์แป๊บหนึ่งนะ โอ้โหเหนื่อย คนแก่เหนื่อย วิ่งไปย้ายน้ำในสวน นี่ค่ะ ชื่นจะเป็นคนที่ว่า เอาปลาทูใส่ลงไปด้วยนะคะปลาทูที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะ น้ำซุปเราจะได้หอมๆเนาะ นี่ค่ะ น้ำซุปในนี้มันจะได้หอมๆแล้วก็จะมีเครื่องในไก่ แล้วก็มีเนื้อไก่นะคะ เนื้อไก่เป็นก้อนๆเลยเนี่ย วันนี้พี่ชื่นจะแกงกะทินะคะ เดี๋ยวกะทิใส่ลงไปนิดนึง สำหรับใครที่ไม่ชอบแกงกะทิก็จะเป็นแกงป่าแกงอะไรก็ได้นะคะ ใส่ไปนิดนึงก่อน นะคะ อย่าลืมนะคะต้องเคี่ยวน้ำแกงให้ได้เลยนะ ในน้ำแกงไม่ต้องปรุงอะไรนะเพราะพริกแกงแดงที่เราซื้อมานี่เขาจะมีความเค็มเขาเค็มนำเลยล่ะ นั่นเราก็ยังไม่ต้องไปใส่น้ำปลาหรือว่าใส่อะไร พอจบเราก็จะตัดน้ำตาลไปนิดเดียวแค่นั้นเนี่ยเพื่อว่า ถ้าใส่น้ำปลาไปนะมันจะทำให้แกงเสียรสชาติเลยแหละจะเค็ม เค็มโพดอ่ะ นี่ก็พอเดือดดีแล้วนะคะพี่ชื่นก็จะ เคลียร์ลงไปเลยเคลียร์ผักลงไปเลยเนาะ เคลียร์ผักลงไปเลย พร้อมกันลงไปเลยเพราะพี่ชื่นลวกก่อนนะคะเนี่ย ลวกก่อนลวกไป ครั้งหนึ่งก่อน โอ้หอมน่าดู สำหรับใครที่ชอบว่าใส่ใบผักใบโหระพาก็ได้นะคะแต่วันนี้พี่ชื่นจะไม่ใส่เนาะ เอาแบบนี้เลย แบบตุมๆไปเลยล่ะ นี่ค่ะแล้วก็จะมีน้ำตาลปี๊บใช้น้ำตาลปี๊บนะคะใครจะใช้น้ำตาลทรายก็ได้นะคะแต่จะให้ออกหวานนำนิดนึงเนาะ นี่ค่ะ หอม จะแกงเหมือนกับว่าน้ำขลุกขลิกอะ ที่พี่ชื่นใส่ปลาทูไปด้วยนี่คือจะทำให้น้ำแกงเขาหอมขึ้นนะคะปลาทูเราก็กินได้ เครื่องในไก่ก็นี่เอาแบบตุมๆไปเลยนี่ <laughs> พี่ชื่นเรียกตุมๆตุมๆก็คือใหญ่ นี่ค่ะเครื่องในไก่ก็เอาเป็นช่อไปเลยอย่างนี้เลยกันนะ จะทำให้น้ำแกงเราหอม หอมมากมายเลยล่ะ บอกว่าชื่นปรับกล้องนิดนึง เอาละ สะใจละ นี่นะคะ แบบถ้าใครจะกินแบบนี้ก็ได้เลยนะคะ แต่พี่ชื่นจะใส่น้ำแกง ใส่กะทิไปนิดนึงเนาะ เพื่อว่าเผื่อเราจะกินน้ำกินอะไรใช่ไหม ถ้าใครชอบใบผักใบโหระพาใบกะเพราอะไรก็ได้เลยนะคะ แต่วันนี้พี่ชื่นไม่ได้ใส่ พี่ชื่นจะเอาแบบนี้ไปเลย นี่ เอาน้ำแค่นี้พอเนาะ พอขลุกขลิก นี่ค่ะ แกงแฟงยอดมะพร้าว สองนางเอกเลยล่ะ สามนางเอกทั้งมะเขือพวง แกงแฟงใส่ยอดมะพร้าว ใส่ปลาทู ใส่เครื่องในไก่ ใส่เนื้อไก่นี่ เนื้อไก่บดนะคะเนี่ย ตุ้มๆ ไปเลย ใหญ่ๆ ไปเลย แล้วเราก็จะปล่อยไฟแรงหน่อยนะ นี่ค่ะ เดือดบุ๊บบ๊อบบุ๊บบ๊อบเลยล่ะ แต่ที่พี่ชื่นจะกินก่อน <laughs> พี่ชื่นจะกินปลาทูก่อนเลยล่ะ ปลาทูคือของโปรดของพี่ชื่น นี่ค่ะ หอม หอมฟุ้งจรุงใจ เติมด้วยใบผักหน่อยหนึ่ง พอเราจบเราก็จะตามด้วยพริกสวยๆ <laughs> นี่ค่ะ วันนี้พี่ชื่นแกงแบบรวบรัดนะคะ แต่ก็แกงให้ดูบ่อยเนาะ แกงอันนี้พี่ชื่นแกงที่ไรจะแกงรวม ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ทานให้อร่อยเลยนะคะ แกงแฟงยอดมะพร้าวอ่อน ปลาทู เครื่องในไก่ เนื้อไก่บด ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ